หากวันนี้จะเป็นอีกวัน ที่เราเอื้อมมือคว้ามัน ไม่ถึง เป็น แค่เพียงวันหนึ่ง ซึ่งไม่นานจะผ่านไป จากวันนั้นในวันที่อ่อนไหว เป็นช่วงเวลา เลวร้ายรุนแรง ฉันไม่แข็งแกร่ง พอใจยืนอยู่ เพื่อสู้กับมัน เริ่มต้น
สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะทุกคนทุกท่านสุขสันต์วันแห่งความรักขอมอบความรักถึงทุกๆคนที่รับชมเพจและช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ปีนี้ที่สวีเดนคือเป็นวาเลนไทน์สีขาว แบบนี้เลยค่ะทุกคนหิมะตกเมื่อคืนหนักและหนามากวันนี้เป็นวันแรกหลังจากที่ผ่านอายุ 47 ปีมานะคะ ตามเป้าหมายในชีวิตของวันเองนะคะตั้งใจว่าตัวเองจะทำงานแม่บ้าน ไปจนถึงอายุ 50 ก็คืออีก 3 ปีจะทำแบบเต็มๆแบบนี้นะคะคำว่าเต็มๆก็คือวันน่ะลดงานจาก 100% ลงมาเหลือ 80% นะคะก็มีวันหยุดเยอะมากค่ะนั่นคืออาทิตย์หนึ่งทำ4วัน นะคะแล้วก็มีวันหยุด 3 วันต่ออาทิตย์ก็คือดีงามค่ะสบายแล้วก็ชิลมากไม่ได้หนักไม่ได้ลำบากอะไรนะคะถ้าเผื่อ ยังคงทำได้ก็คือจะทำแบบนี้ไปอีก 3 ปีจนอายุ 50 แล้วหลังจากนั้นคิดว่าจะเกษียณแล้วค่ะทุกคนก็จะทำงานให้น้อยลงนะคะแล้วก็ จะมีวันพักผ่อนให้มากขึ้นก็เริ่มต้นวางแผนชีวิตของตัวเองนะคะสำหรับตัววันเองวันคิดว่าวันมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกในวัย35 ปีก็ตั้งใจทำงานก่อนเลยค่ะเป้าหมายคือทำงานและเก็บเงินแล้วงานที่เราทำบังเอิญว่ามันเป็นงานที่หนักแล้วก็ใช้แรงงานค่อนข้างเยอะนะคะ วันก็เลยมีความคิดและมีเป้าหมายว่าทำไปให้หนักก่อนแล้วเดี๋ยวพออายุ50เราจะเกษียณหรือเราจะลดงานลงบางคนเขาอาจจะต้องทำงานไปตลอดชีวิตนะคะแต่ความฝันของวันและความหวังในอนาคตมันมีทุกอย่างแล้วอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนคนอื่นอาจจะไม่ได้สุขสบายแต่ว่าแผนในชีวิตหลังจากอายุ50ไปแล้วคือเราสามารถอยู่ได้สบายมากสามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิตนะคะ ที่สำคัญคือทุกวันนี้วันไม่มีหนี้ค่ะทุกคน มันเหมือนกับว่าเราไม่มีความรับผิดชอบยิ่งใหญ่อะไรมากนัก เราไม่มีลูกค่ะทุกคน เราก็ไม่ต้องคาดหวัง เราก็ทำงานหนักเพื่ออนาคตของลูกมากนัก ที่มีคือหลานป้าก็ช่วยได้เท่าที่ป้าช่วยนะคะ เพราะว่าเขาก็มีพ่อ แล้วก็มีแม่ของเขา ส่วนความฝันความหวังของวันและสามีนะคะ ก็เรียกว่าแก่กันทั้งคู่แล้ว เราก็อยากใช้ชีวิตชิลๆเบาๆสบายๆแบบ ไม่มีภาระให้เครียดกันมากนักนะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นชีวิตชิลวันเรียกว่าชิลแหลก <laughs> เรียก ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆของเราสองคนสามีภรรยา ซึ่งอาจจะไม่ได้มีความฝันที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับใคร แต่มีความสุขแน่นอนค่ะ แล้วทุกคนทุกท่านมีความฝันและมีความหวังอย่างไรคะ คิดว่าตัวเองจะ ประสบความสำเร็จในชีวิต หรือคิดว่าตัวเองจะถึงจุดที่ตัวเองพอในอายุเท่าไหร่ ลองเล่าลองแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ
ทุกๆวันต้องผ่านไป กลายเป็นเพียงวันที่ผ่านมา เพียงรอเวลา หมุนไปช้าๆให้เวลา พามันผ่าน
สำหรับคนที่ปรารถนาในความรัก ของขวัญวันวาเลนไทน์ ดอกกุหลาบสวยๆ วันนี้ก็ขอให้สุขสมหวังนะคะ สำหรับคนที่ปลงแล้วทำใจได้ ไม่รอคอยสิ่งที่ไม่อยากคาดหวัง ก็ขอให้มีความสุขกับตัวเอง ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ
หากวันนี้ จะเป็นอีกวัน ที่เราเอื้อมมือคว้ามัน ไม่ถึง เป็น แค่เพียงวันหนึ่ง ซึ่งไม่นานจะผ่านไป จากวันนั้นในวันที่อ่อนไหว เป็นช่วงเวลา เลวร้ายรุนแรง ฉันไม่แข็งแกร่ง พอใจยืนอยู่ เพื่อสู้กับมัน เริ่มต้น วันใหม่ เป็นไปตามเงื่อนไข ของเวลา ยามเช้าแดดส่อง ค่ำลง แงนมองแสงดาว แสงเช้าวันใหม่อีกคราว ทุกเรื่องราว ก็จะผ่านพ้นไป แค่เพียงรับรู้ และเราเข้าใจ ก็จะกลายไปเป็นวันวาน แค่เพียงเรารอ ให้มันพ้นผ่าน ยิ้มรับกับการ ให้ เวลา ตราบเท่าที่เวลานาฬิกา นั้นยังหมุนไป ทุกๆวันต้องผ่านไป กลายเป็นเพียงวันที่ผ่านมา เพียงรอเวลา หมุนไปช้าๆให้เวลา พามันผ่านไป เริ่มต้น วันใหม่ เป็นไปตามเงื่อนไข ของเวลา ยามเช้าแดดส่อง ค่ำลง แงนมองแสงดาว แสงเช้า วันใหม่อีกคราว ทุกเรื่องราว ก็จะผ่านพ้นไป แค่เพียงเรารู้ และเราเข้าใจ ก็จะกลาย ไปเป็นวันวาน แค่เพียงเรารอ ให้มันพ้นผ่าน ยิ้มรับกับการ ให้เวลา ตราบเท่าที่ เวลานาฬิกานั้นยังหมุนไป ทุกๆวันต้องผ่านไป กลายเป็นเพียงวันที่ผ่านมา เพียงรอเวลา หมุนไปช้าๆให้เวลา พามันผ่านไป หากวันนี้ จะเป็นอีกวัน ที่เราเอื้อมมือคว้ามัน ไม่ถึง เป็น แค่เพียงวันหนึ่ง ซึ่งไม่นานจะผ่านไป จากวันนั้นในวันที่อ่อนไหว เป็นช่วงเวลา เลวร้ายรุนแรง ฉันไม่แข็งแกร่ง พอใจยืนอยู่เพื่อสู้กับมัน เริ่มต้น วันใหม่ เป็นไปตามเงื่อนไข ของเวลา ยามเช้าแดดส่อง ค่ำลง แงนมองแสงดาว แสงเช้าวันใหม่อีกคราว ทุกเรื่องราว ก็จะผ่านพ้นไป แค่เพียงรับรู้ และเราเข้าใจ ก็จะกลายไปเป็นวันวาน แค่เพียงเรารอ ให้มันพ้นผ่าน ยิ้มรับกับการ ให้ เวลา ตราบเท่าที่เวลานาฬิกา นั้นยังหมุนไป ทุกๆวันต้องผ่านไป กลายเป็นเพียงวันที่ผ่านมา เพียงรอเวลา หมุนไปช้าๆให้เวลา พามันผ่านไป เริ่มต้น วันใหม่ เป็นไปตามเงื่อนไข ของเวลา ยามเช้าแดดส่อง ค่ำลง แงนมองแสงดาว แสงเช้า วันใหม่อีกคราว ทุกเรื่องราว ก็จะผ่านพ้นไป